การเลี้ยงแกะนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องมีเลย คือ ใจคุณน่ะ ใจคุณพร้อมจะเลี้ยงแกะหรือยัง สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าคุณ เลี้ยงและแกะไม่หนี คุณสามารถจับแกะได้ทุกตัวนะ นะแกะนอนอยู่ และแกะอยู่รอบตัวคุณแบบนี้ แสดงว่าข้อแรกคุณสำเร็จแล้วนะแกะก็ไว้ใจคุณคุณก็ไว้ใจแกะ นะนะ แกะจะไม่กลัวเรานะครับ ถ้าเป็นเจ้าของไม่กลัว ถ้าเป็นคนอื่นนี่กลัวมากเลยนะ แกะจะเป็นคนแกะขี้กลัว โดยเฉพาะสุนัขหมานะ แกะจะกลัวมาก นะ แต่ผมไม่ใช่หมาเนี่ยแกะไม่กลัวนะ ดูจับได้ทุกตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันก็นอนอยู่นะฮะ เนี่ยรอบตัวผมมีแต่แกะ ไม่ได้กลัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ นะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะนะไอ้วิ่งตามกันก็วิ่งไป ไอ้ นั่น บางตัวก็ไล่กันนะนะ นะ นะ ดูนะครับนะนะ ไม่ได้กลัวผมเลยนะครับ ดูดูดูข้างหลังเนี่ยเนี่ยมันไล่กัน ผมไม่มองไม่เห็นแล้ว อ่ะ คือตอนนี้มันมืดหน่อยขออภัยนะ แน่ตัวนี้วัยรุ่นวัยรุ่นตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้วัยรุ่นนะนะนั่นนั่นดูดูมันชนผมนะดูไม่ได้กลัวเลยนะครับไอ้นี่ขาวอ่า นั่นนะ แน่ ถ้าคุณเลี้ยงแกะสามารถ อยู่กับแกะได้แบบนี้แต่ว่าคุณข้อหนึ่งคุณสำเร็จแล้ว นะ แกะไว้ใจคุณคุณไว้ใจแกะ ต่อไปทำไงแกะมันอ้วนก็ว่าไป นะครับ